มาจากไหนทำไมพูดไทย แถวนี้ไม่มีคนไทยนะ
มาเจอเขา
แต่งขัน
เนี่ยออกใจ
เออ
ได้ใช่ไหม
แต่งขันน้องออกจากถุงทิ้งนะ
อ๋อจะถูเอาห้าหู
ว่ามาดูว่ามาดู
มาแต่ที่เรื่องมาแต่ที่เรื่อง
มาแต่ชื่อก็เว้าลูกหลานฟังนะบ่
มันมีเบาเลยเราจัก
เพื่อจะบ่จักคนเดียว
โอ้
เออ
มาเพอเลอ
มาเพื่อ
มาไอ้เผลอ
ไอ้พอจะมาเพอเลอมา
เพื่อมา
มาไอ้เผลอมา
มาอยู่นี่
เพื่อบ่เพื่อมา
ไม่มานะแถวนี้ แถวนี้ไม่แต่สวรรค์คนที่อยู่
มาไอ้เผลอ
เออ
สวรรค์มาแถวนี้
เออ
เตะโคไป
เออ ไปเลยเดี๋ยวเมื่อก็เมื่อไหม
ไปไปคันละไปไปมันวิทย์
ไปไปให้พ้นถ้าจะไปก็ไปให้พ้น
เออไปไปให้หมด
แค่มีเป็นญาติถ้าไม่ใช่ญาติไม่ต้องมา
ไม่ใช่ญาติไม่ต้องมานะแถวนี้ไม่ให้มาแต่ญาติ
ไม่ใช่เชื้อสายเนาะ
ไม่มีญาติไม่ให้มาใกล้
เออไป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 นี่ เบาแม่มีพ่อเจอพอเลย
เป็นญาติมันไป
มาแล้วเพิ่ม
ถ้าไม่พอใจอะไรพูดกับลูกกับหลานสิ
ทางเลยญาติตายเลย
เออ
ใครผิด ใครผิด
เออ
ยันยัน
ท้องแม่เอา